สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับวันนี้นะครับนี่มาดูนะครับที่เมื่อวานที่เราสอนการหมักนะครับซี่โครงหมูครับมาดูครับเวอร์วังอลังการครับนี่เห็นไหมครับออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเห็นบางคนบอกว่าให้ถ่ายให้ดูครับว่าเป็นยังไงครับนี่ผลงานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูเลย ว่ามันจะนุ่มหอมมากครับนี่แล้วเรากินกันนี่ครับข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับวันนี้เรากินกับข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาวนะครับนี่นุ่มมากอันนี้นะครับนุ่มสุดๆแล้วนี่ครับวันนี้เราทำแจ่วปลาร้าครับเพื่อนแจ่วปลาร้านี่เราจะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่มะเขือเทศเผานะครับแล้วก็ตำกับหอมแดงครับเพื่อนแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็พริกป่นนะครับเติมน้ำปลาก็มะนาวหน่อยครับอร่อยมากแซ่บเวอร์เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะครับเพื่อนๆบอกว่าให้ชิมให้ดูหน่อยแบบให้ดูหน้าตานี่ดูแจ่วปลาร้าโอ้โหดูสี แจ่วปลาร้าก็ดูว่าซีดและซีดซาดมาก ดูนี่ครับเพื่อนๆหอมเวอร์วังมากดูดิหอมสุดๆเลย หอมแจ่วปลาร้ากินคู่กับซี่โครงหมู3 เกลอ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนอร่อยเวอร์วังอลังการมากครับเดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ ดูข้าวเหนียวข้าวเหนียวนุ่มมากเดี๋ยวหั่นก่อน หั่นหมูมาชิ้นหนึ่งนะครับนี่เพื่อนๆมันนุ่มมากอันนี้อบประมาณเอาไปย่างครับนี่ตัดออกมาเลย เห็นไหมครับนี่ร่อนนี่เห็นไหมมันร่อนมาจากกระดูกเลยอะ สุดยอดเลยนี่ครับ ร่อนมากๆเนี่ย โอ้ยหอมอะหอมสุดๆนี่ครับเดี๋ยวเราตักข้าวเหนียวมาแล้วชิมสิ ข้าวเหนียวดำนี่นะนุ่มมากใครอยากรู้ว่าการวิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวดำเนี่ยคือเราต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะข้าวเหนียวดำมาแช่น้ำต่างหากก่อนนะแล้วค่อยมาผสมข้าวเหนียวขาวครับแล้วก็ เอามานึ่งพร้อมกันนี่ต้องพรมน้ำไปด้วยนะใครอยากรู้วิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะครับเข้าไปดูในช่อง YouTube ไปเลยกดคำว่าข้าวเหนียวนึ่งตลอดวันครับ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับมีนะครับนี่เราชิมสิ ชิมกระดูกหมูนะครับวันนี้ก็คือมื้อกลางวันของเราครับกินกระแจ่วนะครับตักแจ่วมา กระแจ่วจิ้มข้าวเหนียวโอ้โหหอมเวอร์วัง นี่เพื่อนๆดูดิดูข้าวเหนียวดูความนุ่มของข้าวเหนียวนะ สุดยอด ฉีกเนื้อหมูให้ดูเลย เพื่อนๆไปลองหมักกันดูครับง่ายมากเห็นไหม หอมมากอ่ะ ดูมันร่อนมันเลยนะครับ เราไปย่างนะแล้วก็ย่างไฟอ่อนนะ หอมมาก สุดยอด ครับเนี่ย แล้วออกมาเนี่ยมันสวยมากเลย นะครับเพื่อนโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง YouTube ของเชฟครับ เหมือนเดิมครับเนี่ย ดูดิ ดูข้างหลังนี่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม น่ากินเวอร์วังมาก เพื่อนๆบอกว่าวันนี้ให้ย่างให้ดูด้วยในเชฟย่างแล้วเพราะว่าเชฟตัดต่อไม่เป็นก็คือต้องมาทำแบบนี้เพื่อนๆทำอีกคลิปหนึ่ง กินกับข้าวเหนียวนะใครจะกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวธรรมดาข้าวเหนียวนี่คือข้าวเหนียวดำผสมข้าวเหนียวขาวครับอันนี้ก็ข้าวแจ่วปลาร้าเนี่ย สุดๆเลยนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับซี่โครงหมูย่าง3 เกลอ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับหอมเวอร์วังอลังการมากใครทำกับข้าวไม่เป็นนะไปดูในสูตรนะพิมพ์เข้าไปดูในสูตรได้เลยเชฟได้ลงสูตรแล้วในช่อง YouTube นะครับว่าซี่โครงหมูย่าง3 เกลอครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับเชฟไปก่อนครับอย่าลืมเข้าไปลองทำกันดูครับใครลองทำดูแล้วก็ฝากส่งผลงานเชฟด้วยว่าทำแล้วอร่อยเวอร์วังเหมือนของเชฟหรือเปล่าโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย